สวัสดีครับ อยู่กับ Porjai Rider อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเจ้าตัว Harley Davidson นะครับ Sport Glide นะครับ 2021 นะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าตัว Sport Glide ปี 2021 แล้วนะครับเนาะก็ต้องบอกว่า มันยังคงเป็นรถที่ผมยัง ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเล่นแล้วก็ อยากจะ เล่นในตระกูล Softail นะครับ ก็ยังเป็นรถอีกตัวหนึ่งที่ผมเชียร์นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมดูแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะครับ กับราคาแล้วก็ ของที่ให้มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามันมีอะไร แตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตามเลย ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ชุดหน้าก็อย่างที่เคย รีวิวไปนะครับ ในแต่ละปีๆนะครับ ก็หน้ากากนะครับ มีหน้ากากขนาดเล็กนะครับเนาะก็ ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยกันลมอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะแต่ก็มีหน้ากากมาให้ นี่ดูแบบเป็นอารมณ์คล้ายๆ Street Glide นะครับเนาะแต่เป็นหน้ากากเล็กนะฮะ ก็ไฟหน้านะครับยังคงเป็นไฟ LED อยู่นะครับ ก็ขนาด ใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะประมาณ 7 นิ้วนะฮะนะ โอเค ไล่ลงมาครับ มาดูกันเรื่อง ล้อนะครับ ก็ยังคงเป็นลายเดิมนะครับนะเป็นลายนี่แบบนี้เลยปัดเงานะครับก็ดูสวยดีนะครับเนาะดูแบบลุคสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับ ส่วนยางนะครับให้มาขนาด 130/70 ขอบ 18 นะครับ ขนาดยางหน้านะ ก็ใช้ยางมิชลินนะครับ ตัวนี้ Scorcher 31 นะครับ ก็ เรื่องของโช้คนะครับ โช้คก็เป็นโช้คแบบ upside down นะฮะ เป็นโช้คหัวกลับนั่นเองนะครับ ก็นี่ ประมาณนี้เลยครับ ไล่กันมาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะก็เป็นหลอดไส้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ฮะ ลายถังนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นจุด เปลี่ยนนะครับ จุดเปลี่ยนนะครับ ของปี 21 นะครับนั่นคือเรื่องลายถังนะครับนี่เพิ่มแบบเป็นแนวคาดมาที่ถัง แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ Harley Davidson นะครับมีโลโก้สีส้มนิดนิดหน่อยนะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ ก็แค่ลายถังนะครับเนาะทุกอย่างก็คงเหมือนเดิมหมดนะครับเนาะ โอเคครับ ถัดมาครับเป็นต่อเรื่องเครื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับยังคงเป็นตัว 107 cubic นะครับ ก็ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ การเดินทางการใช้งานนะครับเนาะนี่ก็เหลือๆแล้วครับ ก็กองยังคงเป็นสไตล์เดิมครับมีเลข107นะครับนะ ก็อันนี้ก็ไปหาเปลี่ยนแต่งกันได้นะครับ ส่วนเรื่องท่อนะครับก็เป็นสไตล์2ครับอันนี้น่าจะมารวมเป็น1เหรอ เป็น1ครับเราก็ออกไปเลยครับ เนาะ2ออก1นั่นเองครับก็เป็นขนาดบองขลามใหญ่ๆประมาณนี้นะครับนะก็สวยดีครับ ต่อมาครับผมนี่มีตัวปรับโช้คนะครับน่าจะเป็นเรื่องของความอะไรนะนิ่มนวลของโช้คหรือเปล่านะครับทั้งหมด5ระดับนะครับ นี้นะ ก็สามารถปรับได้นะครับ พักเท้านะครับเป็นแผ่นยางธรรมดานะครับ เนาะแป้นเบรกก็มีแป้นเบรกเป็นยางขนาดใหญ่นะครับ ก็ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของเบาะนะ เบาะก็ เป็นแนวสไตล์ ก็นั่งสบายอยู่นะเท่าที่ผมเคยลองนะครับแล้วก็มีเบาะ คนซ้อนมาด้วยนะครับนะพร้อมกับพักเท้ามีมาให้เลยนะครับนี่ ก็เป็น สายเดินทางจริงๆครับ ต่อมาครับก็จุดเปลี่ยนอีก1จุดนะครับในตัวปี 2021 นั่นก็คือเรื่องของกระเป๋านะครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นแบบ ลายแบบหนังนะครับเนี่ยเป็นหนังประมาณนี้เป็นผิวแบบขรุขระนะครับหรือผิวด้านนะฮะ ที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่ก็คือเป็น สีนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับแล้วก็เป็นเคลือบแบบเป็นเงานะครับเป็นสีเงานะฮะก็มันจะรับกับเจ้าตัวรถนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็ดูแบบ เป็นเหมือนรถ touring นะครับเนาะอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่แบบเป็นออกแนว touring นะครับแต่คือจริงๆมันอยู่ในตระกูล Softail นะคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะก็เหมือนเดิมครับกระเป๋าเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู ก็ประมาณนี้ครับเก็บของสัมภาระเดินทางชิวๆสบายๆนะครับมีกุญแจล็อกให้ด้วยนะนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดูกันด้านท้ายบ้างนะครับก็ ยางครับก็ขนาด ก็โอเคอยู่นะยางนะครับขนาดด้านหลังนะ180/70 ขอบ16นะคุณผู้ชมก็ เป็นยางมิชลินนะครับนี่ก็ เพียงพออยู่ครับกับรถขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้เนาะ ก็นี้ก็เป็นตัวแผ่นแปะป้ายทะเบียนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟเบรกอยู่ด้านหลังเลยเป็น LED นะครับด้านหลังเนาะโอเคนี่ดูด้านหลังมีกระเป๋ามันก็จะดูแบบเต็มๆอยู่นะฮะนะ ก็มาฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นฝาสีดำนะครับอันนี้ก็เป็นสีโครมนะตัดกับสีดำเลยนะครับแต่ถ้าให้เป็นสีดำมาเนี่ยผมว่าก็น่าจะ รับกันดีนะฮะเนาะเป็นสีโครมก็ไม่เป็นไรครับก็ เป็นจุดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนแป้นเกียร์นะครับ เกียร์ก็เป็นยางนะครับเนาะแล้วก็พักเท้าก็เป็นยางเป็นฝั่งนู้นเลยนะครับก็น่าถ้าให้เป็นแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ที่วางเท้าใหญ่ขนาดนี้เนาะก็น่าจะ ดีอยู่นะ น่าจะนั่งสบายกว่านะครับเนาะ มาดูกันที่หน้าจอเรือนไมล์กันบ้างนะครับนะก็เหมือนเดิมหมดเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ บอกความเร็วนะครับวัดรอบก็อยู่ในนี้แล้วก็มีระดับน้ำมันด้วยนะครับนะ นี่ครับมีความเร็วมีบอกทุกอย่างเลยอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับเนาะสะดวกสบายดีครับโอเคขออนุญาตปิดนะ ประกับก็ไม่มีอะไรครับมีสวิตช์ปิดเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีไฟสูงไฟต่ำนะครับตัว select เลือกโหมดหน้าจอเลื่อนดูนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม มันคุ้มค่าจริงๆนะคุณผู้ชม มันเป็นรถตระกูล Softail ที่ เหมือน touring อะนะครับนะ สำหรับเจ้าตัว Sport Glide นะครับปี 2021 นะครับเนาะก็ จุดเปลี่ยนหลักๆเลยนะครับก็จะมีเรื่องของลายถังนะครับที่มีคาดเข้ามานะครับที่ลายถังเนาะ จุดที่2นั่นก็คือเรื่องของกระเป๋านะฮะ ที่จากเดิมมันจะเป็นแบบออกสีแบบด้านๆนะครับเป็นขรุขระผิวขรุขระนะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นผิวเรียบแล้วก็มีความเงาเข้ามานะครับก็คือแล้วอีกอย่างนึงก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับก็คือสีเดียวกับตัวลายถังนั่นเองนะครับเนาะก็เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับนะก็ในเจ้าตัว Sport Glide ปี 2021 นี้นะครับราคานะครับอยู่ที่เริ่มต้นนะ 919,000 บาทนะครับนะก็ถือว่า น่าจะเพิ่มมาอีกประมาณ 10,000 บาทนะครับกับเจ้าตัวปี 2020 เนาะก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับนะกับได้กระเป๋าที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเนาะก็ว่ากันไปครับเป็นสีเงานะ ถ้าเป็นสีอื่นนะครับก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับเป็น 929,000 บาทนะครับนะ ก็ส่วนตัวผมว่าชอบสีขาวนะครับ <laughs> มันสวยดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อเรื่องของเงินดาวน์นะครับดาว 20% นะครับก็อยู่ที่ 183,800 บาทนะครับเนาะ เรื่องของการผ่อนนะครับ36 เดือนนะครับอยู่ที่ 22,438 บาทนะครับ48 เดือนอยู่ที่ 17,333 บาทแล้วครับแล้วก็60 เดือนก็อยู่ที่ 14,270 บาทนะครับก็ นะครับย้ำมันอีกครั้งครับของเรื่องราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 919,000 บาทครับนะ ก็อย่างที่บอกครับมันผมว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าแล้วก็คุ้มค่ากับเรื่องราคาแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานจริงๆนะครับกับคนที่ชอบแบบขี่ชิวๆก็ได้นะ สายเดินทางก็ได้นะด้วยความที่มันมีกระเป๋าหลังนะแล้วก็มีหน้ากากเนี่ยคือพวกนี้มันสามารถถอดออกได้นะครับถอดออกมันก็จะเป็นเหมือนรถ Softail ทั่วไปเลยนะครับนะดูแบบเรียบๆง่ายๆนะฮะเนาะ แล้วที่สำคัญคือมี Cruise Control มีก็คือมี เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกมาให้นะครับนะก็เลยยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเชียร์นะครับ <laughs> ว่ามันตอบโจทย์นะครับกับการใช้งาน แล้วก็คุ้มค่ากับเรื่องราคานะครับนะกับค่าตัว 919,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องเพียงแค่107 cubic เนี่ยมันเพียงพอการใช้งานไหมผมบอกเลยว่ามันเพียงพอมากๆครับนะ มันต่างกับ114ก็แค่ประมาณ100 ซีซีได้มั้งครับนะเนาะก็ ดูกันให้ดูกันชัดๆอีกทีแล้วกันนะฮะเนี่ย สวยนะแล้วก็คุ้มค่านะครับมันดูแบบแนวสปอร์ตแล้วก็เป็นรถตระกูลแบบ เหมือนรถ touring คันหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยขนาดรูปลักษณ์รูปทรงนะมันดูเล็กนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคครับจบกันไปกับการรีวิวของเจ้าตัว Sport Glide ปี 2021 นะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาดูรถกันได้นะที่ศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya นะครับในส่วนที่อยู่โซนของภาคตะวันออกนะครับนะก็มีรถให้รับชมกันนะครับแล้วก็หรือใครสนใจก็รีบมาจองกันนะฮะเพราะว่ารถตอนนี้เนี่ยจองก็ต้องรอนะครับนะ ก็ใช้ระยะเวลา หลายเดือนอยู่นะก็รายละเอียดก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกันที่ศูนย์ละกันนะครับเนาะอันนี้ก็ผมมารีวิวกันให้ชมกันคร่าวๆแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปรีวิวรถคันไหนยังไงหรืออยากให้ไปถ่ายรถคันไหนที่ไหนยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ